2.2 Max Force ไปย่ำย่ำ
อือหือ
หนึบมาก เขาให้โอกาส1 dealer dealer ละ2รอบ อันนี้ก็คือจะทดสอบสมรรถนะ 2.2 Max Force ลุยกันไป เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะคะ 2.2 Max Force ไปย่ำย่ำ
ไม่ย่ำไม่ได้ตอนนี้เชาเดี๋ยวก่อนยังไม่เข้าสนามนะคะทุกคน ใจเย็นแป๊บนึงบอกเจ๊ใจเย็น
ไปตัวเส้น
ไปซิ
สนามเขากว้างมาก
ก็ไปตามถนนเลยใช่ไหม
ใช่ก็ไปตามถนนเลย
หมดแล้วนะ
ตรงนี้ก็เหมือนสามารถใช้ความแรงได้เลย เพราะว่าตรงนี้เหมือน ไปปุ้นเลย
แต่ตรงเนี้ยถ้าโกยหนึ่งเราจะต้องยกเท้าออกจากคันเร่ง นี่นะที่เขาบอก
คือคอนคันเราใช่ไหม เข้าโค้ง ชะลอความเร็ว
โอเคค่ะ
รับทราบค่ะ
เขารักฟัง
เป็นไงบ้างคะน้องเล
สุดยอดค่ะ เร็วแรงทะลุมิติประหยัดขึ้น แรงขึ้น
หลอบ smooth ขึ้น
smooth ขึ้น
smooth ขึ้น
ทุกอย่างดีขึ้น
ดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอน 100%
นิ่งๆ
เชิญ Let's go
Let's go รอบนี้ปีใหม่ลองแล้วนะคะ 2.2 Max Force ฟังหลอบฟังหลอบ หลอบ smooth ขึ้น smooth ขึ้น นิ่งขึ้น
สุดยอดเจ้า
2.2พอฟังหลอบ หลอบมันจะบ่ได้เหมือน 1.9 เราแรกคือฟืดฟืดฟืดปัจจัย
เดี๋ยวตรงนี้แหละ โล่งสบายครับ smooth แรงขึ้นเร็วขึ้น
ประหยัดขึ้น
ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น
ประหยัดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์
10%
คือเข้าเบสฟรีสไตล์
ใช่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 
อันนี้เขาจะให้ลองคนละ2รอบนะคะ
เขาเรียกว่าคนละหนึ่งรอบ หนักกับสองรอบสองรอบ
เหมือนสองรอบนี่ก็คือข้างบนไง
ข้ามวนข้ามวน เข้าโค้งแบบ นิ่มมากไม่รู้สึกโยน ใช่ไหม
แต่โดยความรู้สึกช่วงล่างเขามันก็คือช่วงล่างเดิมคือ มันก็นึบอยู่แล้ว
The best อยู่แล้วใช่ The best อยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็เป๊ะอยู่แล้วแต่อันนี้คือที่เขามาทดลองก็คือมาทดลองในเรื่องของแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มขึ้น
แรงอ่ะแรงบิดใช่เครื่องยนต์ใหม่
ตัวนี้แรงบิด 400 แรงบิด
400แรงบิด
นิวตันเมตร อยู่ที่รอบ
6
1,600 ถึง 2,400 รอบก็คืออยู่ได้นานอยู่ได้นานขึ้น
ใช่ค่ะ ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ
แตะ
อือหือ
หนึบมาก ความนึกต้องคือ Isuzu เฮาอยู่แล้วแหละเนาะ
number one อยู่แล้ว ล่าสุดนี่ก็คือเพิ่มในส่วนของเครื่องยนต์แรงมาก แรงบิด เอาไปเลยจ้า จุ๊กจุ๊ก
ประหยัดขึ้น แต่ว่าในส่วนของภาษีถามว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะไหมก็นิดหน่อยกับแรงม้าที่ได้มา
นิดเดียว
ก็ถือว่า
ถือว่าคุ้ม
คุ้ม
คุ้มค่า
ม้ามาเร็วขึ้น อยู่ได้นานขึ้น
นิ่มแบบ เข้าโค้งแบบ อือหือ
อันนี้แตะแอบแตะคันเร่ง เสียมากเลยค่ะ